การอนุรักษ์ประจุหรือภาษาอังกฤษก็คือ the conservation of charge อันนี้มันมันก็จะบอกว่าประจุเนี่ยมันจะไม่ประจุโดยรวมของระบบปิดเนี่ยมันก็จะไม่ลดลงหรือเพิ่มขึ้นคือคือมันจะเท่าเดิม ประจุมันจะไม่ได้หายไปไหน โอเค แต่ว่าถ้าเราจะเข้าใจเรื่องการอนุรักษ์ประจุเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจเรื่อง J ก่อน ซึ่ง J เนี่ยคือความหนาแน่นกระแส อย่าง I เนี่ยคือกระแส นั้นถ้า I เนี่ยมันเท่ากับ เจ เอ ก็คือความหนาแน่น คูณอยู่กับพื้นที่ มันจะกลายเป็นกระแส I นั้นถ้าย้ายข้างมาปกติ J ก็จะเท่ากับ I ส่วน A ซึ่งจะเห็นว่า I เนี่ยมันคือกระแสหน่วยเป็นแอมแปร์ แล้วก็ A คือ area หน่วยมันเป็นตารางเมตร นั้น J เนี่ยก็จะหน่วยเป็นแอมแปร์ต่อตารางเมตร โอเค ซึ่งถ้าเขียนอยู่ในรูปเวกเตอร์เนี่ยเราอาจจะเขียนเป็นรูป J เล็กหรือ J ใหญ่ก็ได้ ซึ่งอันนี้มันคือ current density vector J ก็คือเวกเตอร์ความหนาแน่นกระแส J โอเค ซึ่งทิศทางของมันเนี่ยจะเป็นทิศทางเดียวกับการเคลื่อนที่ของประจุบวกที่ M โอเค ซึ่งเอ่ออันนี้ถ้าถ้ามีพื้นที่ small area เนี่ย vector j dot n vector n แล้วก็ delta s ซึ่ง delta s เนี่ยคือ small area โดยที่ n เนี่ยเป็น unit vector อันนี้ให้เป็นสมการที่หนึ่ง ซึ่งประจุต่อหน่วยเวลาที่ผ่าน delta S เนี่ยก็คือ small area เล็กๆเนี่ยเราจะสามารถเขียนได้เป็นสมการที่สองนี้ ซึ่ง rho นี่ก็คือความหนาแน่นของประจุ แล้วก็ v ก็คือความเร็ว ซึ่งจะเห็นว่ามัน dot กัน การ dot กันของเวกเตอร์เนี่ยมันจะได้เป็นสเกลาโอเค ซึ่งอันเนี้ยมันต่อสมการที่สองเนี่ยมัน per unit time นั้นถ้ามันเป็นประจุต่อ unit เวลา นั้นถ้าเราคูณด้วย delta t ไปข้างบนเนี่ย มันก็จะเป็นแค่ประจุ นั้นจากสมการที่สองเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสมการนี้กลายเป็น Q ถ้าเราคูณด้วย delta t เพราะสมการที่สองเนี่ยมันต่อต่อเวลา เราเอา delta t ไปคูณมันก็จะเหลือแค่ประจุอย่างเดียว โอเค ซึ่งจากหนึ่งและสองเนี่ยจะเห็นว่ามันคล้ายๆกันแต่มันต่างตรงที่ ตรงที่ j เวกเตอร์ j กับ rho เวกเตอร์ v ฉะนั้นเราก็เห็นว่า หนึ่ง กับ สอง เนี่ย เวกเตอร์ j เนี่ยมันเท่ากับ rho เวกเตอร์ v ก็คือเวกเตอร์ของความเร็ว โอเค ซึ่งกระแสเนี่ยมันก็คือการ integrate เวกเตอร์ j dot เวกเตอร์ n ds โอเค ก็ integrate รวมๆกันแล้วมันก็จะกลายเป็นกระแส โอเค ซึ่งการ integrate ภายใน closed surface ปิดใดๆเนี่ยมันก็คือลบการเปลี่ยนแปลงเทียบกับเวลาของ Q inside แล้วก็ Q inside เนี่ยมันก็คือ integrate rho dv เพราะว่า rho เนี่ยก็คือความหนาแน่นความหนาแน่นของประจุคูณกับ dv dv ก็คือปริมาตร ปริมาตรเล็กๆมันมา summation กัน มันก็กลายเป็น Q โอเคนั้น Q inside ก็จะกลายเป็นอันนี้สมการนี้ ซึ่งทำไปทำมาเนี่ย เราใช้สมการเหล่านี้เนี่ย มันจะได้เป็นสมการที่ห้าโอเค ซึ่งเราจะต้องใช้ความสัมพันธ์อันนี้ ซึ่งบางคนอาจจะยังงงๆอยู่ แต่ว่าเรามีอีก อีกวิธีการอีกอันหนึ่งเพื่อพิสูจน์ ก็คืออันนี้ I นี่คือกระแส โอเค แต่ทีนี้เราจากเราสามารถเปลี่ยนการอินทิกรัลของ surface เนี่ยเป็นอินทิกรัลของ volume จาก divergence theorem นะ มันก็จะกลายเป็นสมการนี้ เพราะว่าจาก divergence theorem ซึ่งอันนี้มันก็คือสมการนี้มันคือ divergence theorem เหมือนกัน ซึ่ง I เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงของ Q เทียบกับเวลา โอเค ฉะนั้น สมการนี้มันก็จะกลายเป็นสมการที่สาม เพราะว่าเราเอาแทน I เนี่ยเทียบเท่ากับ dq ส่วน dt โอเค แล้วก็สมการนี้ทำอะไรเออ อ๋อ Q เนี่ยมันก็คือ rho dv integrate rho dv ก็เหมือนสมการนี้ โอเค ฉะนั้นจะเห็นว่า dq ส่วน dt integrate dq ส่วน dt อันนี้ อ๋อ เรา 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 diff เทียบ dt ทั้งสองฝั่งของสมการ จากสมการนี้เราเทียบ dt ทั้งสองฝั่งของสมการก็จะกลายเป็นสมการที่สี่ ก็กลายเป็นสมการนี้ แล้วเอามาลบสมการที่สี่ มาลบสมการที่สามฝั่งนี้จะเห็นว่าฝั่งซ้ายมือมันจะกลายเป็นศูนย์ ส่วนฝั่งขวามือเนี่ย สมการที่สามมันมีลบอยู่นั้นลบลบก็จะเป็นบวก นั้นก็เอาฝั่งขวามือของสมการเนี่ยมาบวกกันก็จะกลายเป็นสมการนี้ ซึ่ง อินทิเกรตแล้วมันเท่ากับศูนย์นั้นข้างในเนี้ยมันก็จะกลายเป็นศูนย์นั้นเราก็เขียนเป็นแบบนี้ ข้างในนี้มันจะกลายเป็นต้องกลายเป็นศูนย์โอเค นั้นอันนี้มันเขียนเป็น total diff เราเขียนใหม่เป็น partial diff ก็จะกลายเป็นสมการนี้ นั้นก็ย้ายข้างมา นั้นก็จะกลายเป็นสมการนี้ สมการที่หก เห็นว่าก็จะเป็นการพิสูจน์อีกอันหนึ่ง ก็คือสมการที่หกเนี่ยมันจะหน้าตาเหมือนสมการที่ห้าเลยที่เห็น แต่ว่าอันนี้มันคนละวิธีคนละพิสูจน์กัน ซึ่งมันก็จะบอกเราว่าประจุไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ยในระบบโดดเดี่ยวเนี่ยมันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ก็คือเราแสดงความสัมพันธ์ระหว่าง divergence ของเวกเตอร์ J เนี่ยเท่ากับลบการเปลี่ยนแปลงของ rho partial ของ rho เนี่ยเทียบกับเวลา ก็คือจะประจุนั้นก็จะประจุในระบบปิดก็จะไม่สูญหายไปไหน ก็จะเป็นประมาณนี้ เรามีวิธีสองวิธีพิสูจน์ก็คือทั้งห้าและหกมันก็เท่ากัน วิธีหลังก็จะง่ายกว่า อันนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องของการอนุรักษ์ประจุคร่าวๆครับ